สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้ว EP 10 มื้อนี้เฮาก็สิไปเที่ยวสถานที่ใกล้บ้าน สถานที่แรกก็สิเป็นพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลา ตั้งอยู่อำเภอเขาวงค่ะ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้า มื้อนี้คนก็หลายหลาย เพิ่นมาเที่ยวมาไหว้สักการะค่ะ พอไปบูชาดอกไม้มาแล้ว เฮาก็สิเอามาไหว้อยู่หน้าพระธาตุค่ะ เฮาก็ขอพรเพิ่นให้เรียนหนังสือเก่งๆ มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ พอเฮาไหว้เสร็จแล้ว เฮาสิไปสถานที่ต่อไปค่ะ อันนี้สิเป็นทางลง บรรยากาศรอบๆ ก็สิมีตั้งแต่ภูเขาค่ะ งามงามทางบ้านเฮา ไปทางใดก็มีแต่ภูเขา ฮอดแล้วค่ะ สถานที่ที่สองก็คือน้ำตกตาดทอง เฮาก็สิหาหม่องจอดรถค่ะ พอได้หม่องจอดรถแล้ว เฮาก็สิย่างลงไปเบิ่งน้ำตก ทางลงก็สูงสูง เสียวเทิงย้านตก ฮอดแล้วน้ำตก พอเฮาเบิ่งน้ำตกเสร็จแล้ว เฮาสิไปสถานที่ที่สามเลยค่ะ เฮาก็สิขับรถไปอีก อันนี้ก็สิเป็นทางกลับบ้านเฮาค่ะ สถานที่ที่สาม ฮอดแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติดอยภูแฝก หรือว่าดอยตีนไดโนเสาร์ค่ะ อันนี้ก็สิมีไดโนเสาร์เนาะค่ะ อันนี้สิเป็นไม้กลายเป็นหินค่ะ
อันนี้สิเป็นฮอยตีนไดโนเสาร์ค่ะ ตั้งแต่สมัย 150 ล้านปีก่อน เกิดภูเขาไฟระเบิด ไดโนเสาร์แล่นผ่าน ย่างผ่าน ก็เลยเกิดฮอยตีนค่ะ ค่ะ สำหรับ EP นี้จบแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณที่เบิ่งจบ ขอบคุณค่ะ